อ้ำอ้ำห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมทั้งคนไทยคนต่างชาติคนชาวทะเลผีเสื้อสมุทรหรือชาวยูโทเปีย มากเลยสองร้อย sub แล้วโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะผมตื่นมาสองร้อย sub แล้วอะครับ อะไรอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะมันความฝันชัดๆนะครับ โคตรดีใจเลยสองแล้วนะเพราะว่าผมทำมาห้าปีสองร้อย sub คุณผู้ชม <laughs> ห้าปี มันโคตรนานเลยนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบแป๊บเดียวนะฮะห้าปีครึ่งห้าปีที่ผมเสียเวลาไปเนี่ยมัน เออดีใจนะได้สวัสดีแหละ สวัสดีน้องทิวครับสวัสดีครับพี่มาทำตามคำขอแล้วนะครับน้องรักเล่นเซิร์ฟมามาเข้ามาเข้ามาน้องมา เออแล้วรถอะไรวะแบงค์อะไรวะ บ้านเราถูกขังอ่าถูกเออน้องทิว เออเออเออน้องขังนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปแก้ไขให้น้องไม่ต้องห่วง น้องเข้าเซิร์ฟพี่มาก่อนละกันมาเล่นกันนะฮะก็ ซึ่ง วันนี้เดี๋ยวผมจะโอนเงินให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็น้องๆที่เข้ามา เอ่อทีมงานของพี่นะผมก็น้องอเมนเดือนนี้ไม่ได้นะครับเพราะน้องอเมนเขาไม่มานะครับผมเดือนนี้อาจจะได้น้อยนะเพราะว่าไม่มีคนเติมเลยแต่เดือนหน้าอาจจะไม่ได้เลยนะเพราะไม่มีเติมเลยนะครับผมแต่เดือนนี้เออได้นะฮะเพราะว่าพวกน้องเขาก็ขยันกันนะอเมนมาแต่ผมให้น้องอเมนเหมือนกันนะถือว่าเป็น ต้อนรับกลับมาแล้วกันแต่ตอนนี้ยังไม่ให้เพราะว่าเขายังไม่ได้คอมนะฮะ โอเคส่วนน้องบิ๊กบอสนะได้แน่นอนนะครับผมเดือนนี้นะฮะโอเค เรามาเรื่องมาเลยดีกว่าครับก็ วันนี้ผมมาอัปเดต <coughs> แป๊บนึงสินะติดคอวันนี้ผมมาอัปเดตเอ่อ เอ๊ะผมทำตอนนั้นผมทำอะไรไปวะผมอ๋อใช่ใช่ล็อบบี้ของเบสบอลเออผมลืม อ่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับผม มันยังดู ผมผมไม่อัปเดตไปสู้กับน้องทิวดีกว่า มาน้องทิว คนเรามันต้องใส่แล้วนะก็สองร้อย sub ผมก็แบบดีใจมากเลยผมจะทำคลิป เออนั่งเออไลฟ์สดพูดคุยกันนะ เกี่ยวกับสองร้อย sub นะครับผม แล้วก็นั่งวาดรูปไปด้วยเอออย่างนั้นแล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปขอบคุณเป็นทางการนะครับผม มาน้องมาน้องทิวมากดป้ายเลยน้องทิว นี่เลยแบบแบบแบบนี้แบบนี้อเมซอนปะ เอ้ยกดเข้าไม่ได้ ทุบออกดิ นี่นี่นี่ ไม่ได้ เอาออกไป น่าจะอันนี้แหละ อันนี้ก็ไม่ได้ออกไป นี่แหละอันนี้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  อ่าอันนี้ใช่อ่า ก็รับเพื่อเป็นกำลัง แบบ speed นะครับเพราะว่าไอ้นั้นแม่งแบบ The Flash ชัดเลยอะคลิปจบภายในที่ สี่ชั่วโมงเอ้สี่สิบนาทีนะแต่มันคลิปมัน แม่งอย่างกับ The Flash เลยพูด เดียวแปดนาทีจบแล้วผมยังงงเลยทั้งที่ผมไม่ได้ปรับมันไวขนาดนั้นสักหน่อย อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็ได้นะฮะพลังงานนิวตัน ผมอ่านก่อนนะ โอเค ฝนตก เฮ้ยตรงนี้เป็นหิมะ เออน้องทิวพี่บอกไว้ก่อนน้องทิวแบบไม่มีทางสู้พี่ได้ครับแบบพี่แบบโหดเกิน น้องทิวอยู่สีอะไรสีแดง อ้าวนี่เรา นี่น้ำมาแหละ สีฟ้า อ่าปึ๊บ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  ต่อไปตรงตรงกลางนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอสามไลค์พอนะครับผม วันนี้มาไลฟ์ไวหน่อยนะฮะเพราะว่าดีใจไงตื่นเต้น สองร้อย sub อะครับแบบใครไม่ตื่นเต้นนะครับผมทำมานานมากเลยกว่าจะสองร้อย sub มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้พระเจ้ามันเป็นเป็นไปได้ไงอะครับอะไรประมาณนั้นเลย ถึงกับร้องไห้เลยไม่จะโม้นะ โอเค โดดโดดโดดดุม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  เดี๋ยวผมจะเพิ่ม map ของ เบสบอลด้วยนะเพราะว่าแบบมันน้อย map มันน้อยไปหน่อยนะฮะ ชึบ ชึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ โอเค แตก สตูมี่อ้าวแตกเหมือนกันนะโหย นี่มันเขาเรียกว่า โอเคเรา ใช้ เพราะว่า ตอนต้องการเดียนเลยนะไม่อยากจะโม้ โอเคบล็อกมา กิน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  ไปผมเพราะว่าขี้เกียจไลฟ์ใหม่ดับก็คือไม่ไลฟ์นะฮะ ก็จะเป็นแบบไลฟ์นั่งพูดคุยแทนน่าจะไม่ดับเพราะว่าไม่ได้เล่น Minecraft น่าจะแบบไม่หนักมากนะฮะ ผมแบบตอนนี้วาดภาพใกล้จะวาดภาพแบบเก่งแล้วสักประมาณสักปีหนึ่งผมก็จะน่าจะวาดแบบเทพๆแล้วก็จะแบบทำ เอ้ยทำแอนิเมชันได้แล้วนะฮะแต่อาจจะใช้เวลาเป็นปีนิดหนึ่งต้องรอก่อนนะครับผม ตอนนี้ได้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วของแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเริ่มแบบเก็บโครงเป็นแล้ว เออใช้เวลาผมว่ามันง่ายกว่าทำเซิร์ฟเยอะเลยนะเพราะว่าทำเซิร์ฟผมใช้เวลาเป็นหลายปีแบบเกือบสิบปีผมจะทำเป็นแบบ ภาพเอง วาดภาพเพิ่งฝึกแค่ แค่หนึ่งเดือนเอง เพราะงั้น วาดภาพง่ายกว่าเยอะ บอกเลยว่าเสร็จเมื่อไหร่ผมจะมาอวดน้องๆ เอ้ยทำแอนิเมชันเสร็จเมื่อไหร่นะ แต่ตอนนี้ก็ได้แต่วาดภาพไปก่อนโอเคเก็บทองก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โหนัดเดียวสองนัดนะครับสองนัดตายอะครับคุณผู้ชม เป็นไง <laughs> เป็นไง เอาแบบเอาแบบไหนเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยเอาแบบไหนเลือกเลย แบบนี้ใช่ไหมโอเคแบบ โอ เอ็ม จี โอเคมาเข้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 า โอเค เดี๋ยวเล่นเซิร์ฟหลัก ไลท์ลุส เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด เน็ต ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเน็ตเพราะเน็ตผมก็แรงนะผมไม่อยากจะโม้ครับผมประมาณแบบหนึ่งล้านห้าแสนฟาเรนไฮต์อะครับมันมันใช่ไหมวะ ไม่เป็นไรโม้ไปก่อน ชึบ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  อ่า ได้เหล็กมา อีกหน่อยนึง ชึบ โอเคปึ๊บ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  ฮ่าน้องทิว จึ๊บจึ๊บแตกไป มาฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โดดดึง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 อ้าวนี่มันไม่ใช่สีน้องทิวนี่หว่า น้องทิวอยู่สีไหนวะ ลองไปหาดูดิ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนที่มารับชมมากๆเลยนะฮะ น้องทิวอยู่สีแดงเหรอ สีแดงมันอยู่ฝั่งนู้นเลยนี่นะ อ้าวผมมาผิดทาง เออ ยาสปีดแล้วเนี่ย <laughs> เกือบตาย ฮึบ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  เออผมหิวอะครับชิบหายละ เออ ผมต้องไปซ่อนตัวก่อนนะเดี๋ยวน้องทิวมาฆ่าผมได้นะ ฮึบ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  หิวหิวหิว หนีกันหนีน้องทิวกัน เกือบตายอะครับ เดี๋ยวเล่นจบเดี๋ยวเข้าไปเซิร์ฟรัดหน่อยนะเพราะว่าน้องทิวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาช่วยน้องทิวนะในการแก้ไข กินง่ำ ง่ำใครอยากมาเล่นเซิร์ฟผมก็มาได้เลยนะครับ ไอ พี อยู่ที่ด้านล่าง description ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามเลยตอนนี้ก็สอง sub นะผมดีใจ มากเลย ช่องรองไอของผมด้วยนะเป็นช่องอนิเมะนะผมขวานะเห็นไหมครับชื่อช่องทางขวาฝากไปติดตามด้วยนะครับผมผมก็จะอัปเดตอนิเมะ ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับผมเดี๋ยวทีนี้ก็จะมีคลิปออกมาเหมือนกันนะครับผม อ่าก็จะเป็นแบบการอัปเดตทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคใส่ชุดเหล็กอ่ะโอ้ย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อ่า สเต็ปสเต็ปจุก master โอเคได้เพชรละ ต่อไปทิ้งของไม่จำเป็นก่อนนะฮะ อันดับเพชร โอเค อ่าลุย ฮึบ ฮึบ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 ชุดแบบโอเวอร์เวิร์มนะตอนนี้นะฮะ อ่า full diamond ละ ฟู Fullmetal Alchemist มีใครเคยดูบ้างเรื่องนี้สนุกมากเลย แขนกลคนแปดธาตุอะตอนแรกๆมันออกแนว dark ๆนิดนะแต่มันก็ไม่ dark อะไรมากนะ แต่ภาพเขาเจ๋งมากนะ เอ๊ะ น้องทิวอยู่ไหนวะ ผมหลงทางตลอดเลย น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ คาดว่านะคาดว่า ฮึบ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  นี่มันสีฟ้า แล้วนู่นสีอะไรอ่ะ ลองมาดูดิ วิ่งวิ่งวิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะที่มาดูกันนะครับผม เฮ้ย ผมหาสีแดงไม่เจออ๋อนั่นเจอละ ก็วิ่งตั้งนานนะโต อัดโดอัดโดอัดโด อัดโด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  ฮ่าน้องทิวฮ่าฮ่าฮ่า เขามาโอ้ย โอ้ยไม่เจ็บไม่คันครับธนูไฟโอ้โห กำแพงดิน ดินเออมีใครได้ดูนารูโตะบ้างครับ นารูโตะตอนนี้คือแบบว่าแบบ ปึ๊บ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 กำแพงดินตอนนี้นารูโตะเสียเก้าหางไปครับผมแบบโคตรเกินอ่ะ มันทำร้ายจิตใจให้ผมเกินอ่ะครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ฮึดชาฮึดชา โอ้ชิต ฮึบฮึบปึ๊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 บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้ชิต ฮ่าฮ่าฮ่า วิชาบอกลำเลิศ ฮึบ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  ฮึดจ้า ฮึดจ้าฮึดจ้าฮึดจ้า ฮึบอ่าฮ่า เป็นไงคุณผู้ชมครับสเต็ปมันไม้ก้อนของผมนะครับผม มาน้องแล้วน้อง โอเค ไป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 เซิร์ฟรัดไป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  เข้าเซิร์ฟรัดก่อนฮะ เซิร์ฟรัดก่อนอยู่ไหนวะ เจอแล้วโอเคเข้าไปก่อนนะฮะ สองร้อย sub แล้วไม่เลยมันแบบผมภูมิใจมากเลยอ่ะ ช่องสองร้อย sub ถึงมันจะดูใครคิดว่าน้อยก็ มันไม่น้อยสำหรับผมเลยเยอะมากเลยนะฮะสำหรับ คุณเบสของผมเลย ของผมเออ อ่า อ้าวผมตาย ยังไง ไม่เป็นไร เรามีตายกันได้ โอเคเข้าไปก่อนนะฮะ ใครที่อยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้เลยนะครับมี ไอ พี อยู่ที่ตาราง description เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปช่วยน้องทิวกันนะฮะ ขวานอยู่ไหนวะ โอเค ขวานบิ๊กบอส เฮิบปิดปิดเปิดเปิด โอ้โหนี่ไง บ้านน้องทิวโดนอุดจริงๆด้วย มาช่วยแล้ว remove โอเค ออกให้ละ ออกให้บ้านนี้เป็นของตัวเอง เดี๋ยวพี่เอานี้ให้เดี๋ยวพี่เอ่อวิธีแก้ ทุบนี่ออกก่อนนะฮะ เออ เออ อย่างนั้นง่ายกว่าเยอะ น้องวางบล็อก เออ น้องวางบล็อกไว้หน้าบ้านน้อง น้อง น้องทิว วางบล็อกไว้หน้า ไว้หน้าบ้าน มันจะรี สามารถรีของคนอื่นได้ ถ้าคนอื่นมาวางอ่ะ น้อง น้องวางบล็อกไว้สักห้าบล็อกเนี่ย วางตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ วางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ อ่า วางเลย แล้วมันก็จะรีได้ แค่นี้ก็ไม่มีใครมาแกล้งได้ละ เออ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ดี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  โอเค เดี๋ยวผมไปดินแดนของ เอ่อ การต่อสู้ก่อนนะฮะ เฮ้ย เครื่องบินใครวะ เครื่องบิน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่บัณฑิตนะ เครื่องบินคนนะ ไอ้พวกนี้มันชอบล่าคนไอ้พวกเนี้ย มันสะทุน ชึบชึบชึบโดด โดด โดด ก็ใครที่อยากมาเล่นก็ผมก็มาเล่นได้เลยนะครับผม มี ไอ พี อยู่ที่ใต้ล่าง description ทั้งสามเซิร์ฟเลยนะ ทั้งเซิร์ฟผม เซิร์ฟพี่สาวผม แล้วก็เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับผม <coughs> อ่า ชึบชึบ กระโดดเท่ากับเร็ว อุ้ย มีมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ ขึ้นไปไม่ได้ด้วยเว้ย บล็อกมันชันนะฮะ แถวนี้บล็อกมันชันตกทีนี่ตายเลยนะ โอเค ได้แล้ว ทำอะไรนะ อ๋อ ให้น้องวางบล็อกหน้าบ้านครับผม วางบล็อกประตูหน้าบ้านครับ แล้วถ้าประตูมาทับรีมูฟได้ ให้ เจ้าของ เออ คือน้องวางบล็อกหน้าบ้านครับผม อ่า หน้าบ้าน วางวางตรงประตูนั่นแหละ อุ๊ย อันนี้มา ได้ป้ายมา ป้ายปีเอา ชึบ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 โอ้ย หมากัด ผมลองดูในนี้ดิ โอเค น้องทิว เดี๋ยวรับ ซี พี พี่หน่อยนะ น้องทิว เดี๋ยวพี่ทีวีไปหา อันนี้หนีซอมบี้ก่อน ที พี เอ ทิวก่อน เดี๋ยวน้องวางบล็อกหน้าบ้านมันก็จะรีได้แล้ว แค่นี้ใครบุกบ้านก็ไม่ได้ละ อืม ได้ชุดหนังมาฟรีนะครับผมคุ้ม อ่า เออ เนี่ยน้องมาวัดพี่เอาบล็อกให้ นี่ไว้ทำอะไรได้ เดี๋ยวพี่เอาไม้ตัดไม้ให้ เอ้ย เดี๋ยวพี่เอาไม้ให้นะ คิดบล็อกแล้วกัน พี่ผมขอแอดมินแชทได้ไหมงับ เอาไปทำอะไรเหรอครับ น้องรักของพี่ น้องเอ็กเซนเอ็กเซเน็กทีเฮช ชึบชึบชึบ อยากได้แอดมินแชทต้อง donate พี่นะครับ <laughs> อ๋อพี่เปิดไม่ได้น้อง อ๋อโอเค อันนี้นะบล็อกพี่ให้หน้าบ้านนะ เออให้หน้าบ้าน อ่าโอเค โยนให้หน้าบ้าน ผมอยากคุมเฉยๆ อยากให้ donate พี่นิดเดียวพอ นะ <laughs> ตอนนี้จนนะ พี่นั่งเงินหน่อยโทษทีนะน้อง คือแบบเงินมันจำเป็นนะครับ ช่วงนี้คือแบบหิวเงินสุดๆนี่บล็อกอะไรวะเนี่ย ผมเก็บของไม่จำเป็นก่อนฮะ เดี๋ยวไปเคลียร์บล็อกก่อน ปึ๊บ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  remove กี่บาท แอดมินแชท บาทครับผม บาท แต่อย่าไปแบนมั่วนะ ถ้าซื้ออย่าแบนมั่วนะน้องรัก แบนคนที่พิมพ์ไม่ดีก็พอ ไปแบนมั่ว โอเค อ่า อุ้ย เอ เค โอ้โห ไอชุดดำ ไอห้าวนี่ ไอห้าวนี่มัน มันห้าวเกินไปแล้วนะ มันอยากจะเจอของหนักหรือไงวะฮะ มันจะเจออีซองไรเฟิลเหรอ เจออีซองไรเฟิลเหรอวะ เดี๋ยวต้อง ไอของพวกนี้แบบไอพวกนี้มันแบบ มันแบบไม่ไม่รู้ไม่เจอของจริงมันไม่รู้สึกนะ จัดให้มันหน่อยแล้วพี่ต้องไปจัดให้มันนะมันจะได้แบบรู้บ้างว่าไผ่เป็นไผ่อะครับ คิดทูต อ่า แล้วก็บล็อกก่อน อ่าน้องทิวมาช่วยพี่หน่อยนะน้องทิว เดี๋ยวพี่จะเริ่มบวกละ โอ้โหทิ้งชุดหนังด้วยครับเกินเกิน ไอ้พวกนี้มันแบบมันเกินไปแล้ว มันหยามกันเกินไปแล้วครับ ทิ้งชุดหนังก่อนนะฮะ เอาอีกแล้วชุดหนังที่พี่ฟาร์มมาหายไปไหนอีกแล้ววะเนี่ยตอนนั้นได้กางเกงได้อะไรหายหมดเลยอ่ะ ไปเลยเถอะ กี่บาทนะเสียงสะดุดห้าสิบบาทครับผม ห้าสิบบาท นะครับ มันไปไหนแล้วไอ้ดำไอ้ดำไอ้ชุดดำเมื่อกี้หายไปไหนแล้วโอ้โหมันน่าตบซะจริงๆเลยพวกนี้นี่ กุดหงิดเว้ย <laughs> เราเล่นเราเล่นโอเคเข้าบ้านก่อนนะเอาอีกแล้วเปิดไม่ได้แล้วโอ้โหแต่ละคนโอ้โห แล้วพี่จะเข้าไปยังไงเนี่ย จะเล่นเด้อ อย่างนั้นผมต้องสร้างบ้านบ้านป้องกันตัวเองเพราะว่าเข้าบ้านใครก็ไม่ได้เลยอ่ะ เออเวลาจะหนีก็หนียากนะ ผมต้องสร้างบ้านป้องกันหน่อยเพราะว่า พอเล่นชุดดำนั้นมันต้องแบบว่ามีการป้องกันที่ดีนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว โดนคนกระซวกไส้ได้ง่ายๆนะฮะ โอเค แล้วนี่เป็นบล็อกอะไร ตั้งลองตั้งไว้ตรงนี้ เขียนไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ตัดไม้ก่อนนะฮะ ชึบชึบชึบ ตัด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  เออไม่มีใครดูบ้านผมเลยอ่ะแล้วงี้ผมจะหนียังไงตอนแบบเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินผมต้องสร้างบ้านเองแล้วนะฮะผมไม่หนี นะ เอาไม้ก่อน โอเค เพราะว่าของพวกนี้จำเป็นจริงๆนะเพราะว่าเกิดตายขึ้นมาจะได้หนีทันได้นะครับผม ไม่งั้นหนีไม่ทันเลยอ่า โอเค แล้วเราก็ เราจะสร้างตรงหนึ่งที่ตรงนู้นหนึ่งที่เป็นจุดสำหรับหนีของผมนะครับผม อ่าโอเค ประตู ปึ๊บปึ๊บกล่อง สองกล่อง กล่องนี้จำเป็นนะไม่งั้นบ้านมันจะรีนะครับไม่มีกล่องนะครับผม สิบหกบล็อกไม่พอนะ ผมต้องไปหาไม้นะฮะ โอเคเก็บอันนี้ไปกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากๆเลยนะครับมาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ ตัดไม้ก่อนดีกว่า เหล็กก็แทบไม่มีอัดโธ่แต่บ้านมันจนจริงๆเลยบ้านมันเดี๋ยวนี้จนจริงๆเลยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น จนมากเลยต้องหาของเยอะๆละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคตัดไม้ก่อน เดี๋ยวต้องไปประมาณฝั่งนู้นนะฮะ เยอะ ชึบชึบ โอเค ชึบชึบชึบ ตัดตัดตัด อ่า ไม้ มันได้ประมาณนี้ละเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเก็บก่อนนะเผื่อตายนะฮะ อย่างน้อยก็ต้องได้ไม้มานิดหนึ่งนะฮะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและสิ่งนะครับผม เพราะว่าเถื่อนนะฮะมันยิงเราตายตลอดเลย นี่มันแร่โอเค เดี๋ยวไม้เก็บไปก่อน เราก็วิ่งไปหาต่อนะฮะ ตอนนี้มาเยอะจริงๆนะ ดีมาก เยอะแบบนี้พี่ชอบ <laughs> แล้วน้องทิวไปอยู่ไหนกันเนี่ย อ๋อ น้องทิวอยู่ในบ้านโอเค เฮ้ย นี่มันทาง ทางไว้เดิน ของใครวะ ทางซะยาวเปื้อยเลย กับดักดักคนอีกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากๆเลยนะครับ อ่า ตัดตัดตัด ไม้เยอะๆไม้เยอะๆพี่ชอบไม้เยอะ เสียดายแถวแถวนี้มันบ้านมันเยอะแล้วเลยสร้างอะไรใหญ่ๆไม่ได้แล้วนะครับผม อ่าแล้ว ชึบชึบชึบ อ่าปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม้ตัวแถวนี้เยอะอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ไปเดี๋ยวได้ได้ประมาณนี้แหละไวดีแท้ อ่า ต่อไปตรงนี้ สองร้อยซับห้าปี ผมว่ามัน โอ้พูดแล้วมันแบบ นึกถึงแล้วแบบมันนานจริงๆนะ ผม ผมทำได้แบบขนาดนี้เนี่ยห้าปี ช่างเป็นอะไรที่นานจริง ไม่นึกว่าผมแบบจะทำได้นานแบบนี้นะฮะ แต่ผมก็ทำไปแล้ว นานมาก ซึ่ง มันก็คุ้มค่าสำหรับผมผม ถึงอาจใครอาจจะบอกว่าน้อยแต่เออมันน้อยแหละฮะ แต่แบบมันก็คุ้มค่าแล้วเพราะว่า นะ ผมทำได้แค่นี้นะมันต้องได้แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะต้อง แต่ก็ประสบการณ์ที่ทำมาก็ห้าปี มันก็จะปรับปรุงผมให้ดีขึ้นนะฮะ ไม่รู้จะดีขึ้นยังไงนะฮะ ก็น่าจะดีขึ้นเลยนะฮะ เพราะว่าจากแต่ก่อนที่ผมแบบไม่คล่องพูดไม่เก่งเลยนะฮะ ที่ผมพูดไม่เก่งเพราะผมไม่มีเพื่อนเลยนะ ก็เลยแบบ สื่อสารไม่เก่ง แต่ตอนนี้ พูดเก่งแล้วก็ยังไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมนะ แต่ก็มีเพื่อนแหละ แต่ว่าเป็นเพื่อนในออนไลน์นะ แต่เพื่อนจริงๆมีแค่คนเดียวนะครับผม แต่ก็ดีละ ชีวิตอย่างนี้แหละดีสบายนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้อ ดันมาพูดระบายทุกข์เฉยเลย โทษทีนะ อาจจะทำให้